ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 977 เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ในอดีตเมื่อจักรพรรดิขึ้นครองราชย์มักมีการบำรุงซ่อมแซมสุสานหลวงเสมอมาเป็นเรื่องที่ทำสืบทอดต่อกันมาช้านานไปชิงเหยียนคือจักรพรรดินีแห่งต้าโจวตามหลักแล้วนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดของต้าโจว การซ่อมแซมสุสานหลวงเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของแคว้นในวันข้างหน้าย่อมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดพะยะค่ะเว่ยปู้จิ้งกล่าว หากการซ่อมแซมสุสานหลวงทำให้แคว้นเจริญรุ่งเรืองสืบไปจริงเหตุใดสุดท้ายแคว้นต้าจิ้นจึงล่มสลายลงเช่นนี้กัน ไปชิงเหยียนวางม้วนไม้ไผ่ที่เว่ยปู้จิ้งมอบให้ลงบนโต๊ะด้านข้างสิ่งที่ทำให้แคว้นเจริญรุ่งเรืองตลอดไปไม่ใช่การซ่อมแซมสุสานหลวงแต่คือมนุษย์คือคนหนุ่มที่กำลังจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้าต่างหาก ไปชิงเหยียนเคยอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ในบันทึกของจีโฮที่เซียวหลงเหยียนให้คนส่งมาให้นางอ่าน จีโฮเขียนเอาไว้ว่าเมื่อคนหนุ่มแข็งแกร่งแคว้นก็จะแข็งแกร่งหากต้องการให้คนหนุ่มแข็งแกร่งจำเป็นต้องมอบความรู้ให้แก่พวกเขาเหล่านั้นต้องให้คนหนุ่มเหล่านั้นได้ร่ำเรียนให้มากขึ้นเพื่อเปิดโลกกว้างเสาะหาแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดท่ามกลางความรู้มากมาย ทำความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีความสำคัญต่อการฟื้นฟูและปรับปรุงแคว้นให้เจริญรุ่งเรือง จากนั้นนำความรู้เหล่านี้ไประดมความคิดและแสวงหาวิธีที่เหมาะสมสำหรับพัฒนาแคว้นของพวกเขาให้เจริญต่อไป หากทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆผู้คนจึงจะมีความรู้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในแต่ละรุ่นแคว้นแคว้นหนึ่งจึงจะเจริญรุ่งเรืองสืบไป ไปชิงเหยียนเห็นด้วยกับเรื่องนี้มากหญิงสาวคิดว่าการสร้างสำนักศึกษาให้คนหนุ่มสาวได้ร่ำเรียนฝึกใช้สติปัญญาเปิดความคิดและโลกกว้างของตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดของต้าโจว นี่เป็นครั้งแรกที่เว่ยปู้จิ้งได้ยินจักรพรรดิคนหนึ่งกล่าวเช่นนี้ออกมาเขาเงยหน้ามองไปทางไปชิงเหยียนที่นั่งอมยิ้มอยู่บนเก้าอี้อย่างอดไม่ได้ ต้าโจวเพิ่งถูกสถาปนาขึ้นเหตุใดพวกเราต้องกระหายคนมีความสามารถถึงเพียงนี้กันนั่นก็เพราะพวกเราขาดแคลนคนมีความสามารถคนมีความสามารถไม่สำคัญในสายตาของใต้เท้าไว้อย่างนั้นหรือหากไม่สำคัญเหตุใดแคว้นอื่นจึงยกย่องให้เกียรติและคิดเก็บบัณฑิตของแคว้นอื่นไว้ค่าสร้างสำนักศึกษาเพื่อสร้างความรู้ให้ชาวบ้านให้คนหนุ่มของต้าโจวมีโอกาสได้ร่ำเรียนวิชามากยิ่งขึ้น พวกเขาจะได้มีปณิธานและมีจุดมุ่งหมายที่พวกเขาต้องการทำสร้างตำราที่มีประโยชน์ไว้ให้คนรุ่นหลังเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านและการปกครองของแคว้นสืบไป ไปชิงเหยียนชูม้วนไม้ไผ่ที่บันทึกค่าใช้จ่ายในการสร้างสำนักศึกษาที่เว่ยปู้จิ้งนำมามอบให้นางดูขึ้นสูง ค่าสร้างสำนักศึกษาเพื่อบ่มเพาะคนมีความสามารถให้ต้าโจวในวันข้างหน้านี้ต่างหากคือดวงชะตาของแคว้นไม่ใช่การซ่อมแซมสุสานหลวง แม้คำกล่าวของไปชิงเหยียนจะทำให้เว่ยปู้จิ้งตกตะลึงทว่าในขณะเดียวกันความรู้สึกบางอย่างถาโถมเข้าไปในใจเขาราวกับคลื่นยักษ์ย้ายพุ่งทะลุไปยังสมองของเขาจนเขาเกิดความคิดและมุมมองใหม่ขึ้นมาทันที นั่นสินะหากต้องการสร้างแคว้นให้แข็งแกร่งจำเป็นต้องมีคนมีความสามารถแทนที่จะเสาะหาคนมีความสามารถตามที่ต่างๆไม่สู้แก้ปัญหาให้ตรงประเด็นสร้างคนมีความสามารถขึ้นมาเองดีกว่า ไปชิงเหยียนวางม้วนไม้ไผ่ในมือลงท่านลองคิดตามดูว่าหากทุกคนในแคว้นต้าโจวต่างรู้หนังสือทุกคนล้วนเป็นคนมีความสามารถต้าโจวจะแข็งแกร่งสักเพียงใดชาวบ้านคือหลักฐานของแคว้นเมื่อชาวบ้านแข็งแกร่งแคว้นจึงจะแข็งแกร่ง เมื่อทุกคนในแคว้นต้าโจวมีความมุ่งมั่นว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อชาวบ้านเพื่อถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมีให้แก่ผู้อื่นเพื่อสร้างสันติสุขให้ใต้หล้าพวกเราจะรวบรวมใต้หล้าให้เป็นหนึ่งไม่ได้อย่างนั้นหรือ ดังนั้นใต้เท้าไว้ลองบอกมาสิว่าการสร้างสำนักศึกษาหรือการซ่อมแซมสุสานหลวงสำคัญที่สุด นี่คือครั้งแรกที่ไปจินเซอร์ได้ยินพี่หญิงใหญ่บอกความสำคัญของการสร้างสำนักศึกษาสาวน้อยรู้สึกเลือดร้อนกับคำกล่าวของพี่หญิงใหญ่ขึ้นมาทันทีราวกับเห็นต้าโจที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งในภายภาคหน้าแล้ว ทุกคนต่างรู้หนังสือทุกคนล้วนเป็นคนมีความสามารถ อ่านตำราปราชญ์สืบทอดจิตวิญญาณที่ดีงามผ่านตำรามีปณิธานมีความมุ่งมั่นชาวบ้านไม่สนใจเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปทุกคนไม่สนใจเพียงแค่เรื่องงอของตัวเองทุกคนร่วมแรงร่วมใจสร้างความแข็งแกร่งให้แคว้นต้าโจเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กลายเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อน เว่ยปู้จิ้งเม้มปากแน่นจากนั้นโค้งกายคำนับไปชิงเหยียนด้วยความจริงใจเขาไม่รู้ว่าขอบตาของตัวเองร้อนเผาตั้งแต่เมื่อใดชายหนุ่มกล่าวกับไปชิงเหยียนเสียงหนักแน่นฝ่าบาททรงมีสายพระเนตรกว้างไกล กระหม่อมเทียบไม่ได้จริงๆพะยะค่ะคำตรัสของฝ่าบาทในวันนี้ทำให้กระหม่อมฉุกคิดได้กระหม่อมจะจัดการเรื่องการสร้างสำนักศึกษาอย่างเต็มที่ที่สุดไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแน่นอนพะยะค่ะ เช่นนั้นก็รบกวนใต้เท้าไว้ด้วยไปชิงเหยียนส่งม้วนไม้ไผ่ให้เว่ยจงให้เว่ยจงส่งคืนให้เว่ยปู้จิง ทว่าเรื่องการสร้างสุสานหลวงตามประเพณีเก่าก่อน ข้ายังมีชีวิตอยู่นำเงินที่จะนำไปสร้างสุสานหลวงเหล่านั้นไปสร้างสำนักศึกษาให้มากขึ้นดีกว่าหากวันหน้าข้าไม่อยู่แล้วฝังร่างข้าในสุสานของตระกูลไปก็พอไปชิงเหยียนกล่าวอย่างไม่รีบร้อนอข้าไม่ได้แสร้งทำตัวสูงส่งและไม่ใช่คนมีคุณธรรมสูงส่งทุกคนล้วนเป็นเพียงคนธรรมดาในใต้หล้าแห่งนี้ผู้ใดได้มานั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ล้วนไม่มีทางไม่สนใจเรื่องสุสานหลวงทว่าเทียบกับสุสานหลวงที่ยิ่งใหญ่แล้วข้าอยากอยู่กับครอบครัวของข้ามากกว่า ทว่าฝ่าบาทเว่ยปู้จิ้งอยากโน้มน้าวอีกทว่าเมื่อนึกได้ว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวผู้คนนี้เป็นคนกล่าวคำไหนคำนั้นสุดท้ายเขาจึงได้แต่ก้มศีรษะคำนับรับม้วนไม้ไผ่มาจากเว่ยจงจากนั้นเดินออกไปจากตำหนัก เมื่อเดินออกมาจากตำหนักดวงตาของเว่ยปู้จิ้งแดงก่ำ เขานึกไม่ถึงเลยว่าชาตินี้เขาจะมีวาสนาได้พบจักรพรรดินีเช่นนี้จักรพรรดินีผู้นี้ไม่ได้เพียงแค่รบเก่งอย่างที่เขาคิดสายตาและความคิดของหญิงสาวกว้างไกลเหนือความคาดหมายของเขามาก ไปจินเซอร์นั่งอยู่ข้างกายของไปชิงเหยียนสาวน้อยรินน้ำชาให้พี่สาวของตัวเองดูเหมือนพี่หญิงใหญ่จะพบวิธีการปกครองที่เหมาะสมกับต้าโจวแล้วนะเจ้ากะ ไปชิงเหยียนส่ายหน้าจากนั้นเอื้อมมือไปลูบศีรษะของไปจินเซ่อเบาๆมันไม่ง่ายถึงเพียงนั้นหรอก พี่หญิงใหญ่ต้องการสร้างความรู้สร้างปณิธานสร้างความมุ่งมั่นให้ชาวบ้านบ่มเพาะให้พวกเขากลายเป็นคนมีความสามารถนี่ยังไม่นับอีกหรือเจ้ากะไปจินเซ่อถาม พวกเราอ่านตำราการปกครองโบราณของแต่ละแคว้นมามากมาย บางตำรากล่าวว่าชาวบ้านอ่อนแอแคว้นแข็งแกร่งบางตำรากล่าวว่าใช้คุณธรรมปกครองแคว้นทว่าพี่ยังไม่พบวิธีที่พี่ต้องการจริงๆเสียทีพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีต่างๆที่บันทึกอยู่ในตำราเหล่านั้นวิธีใดที่จะเหมาะสมกับแคว้นต้าโจวจริงๆกันแน่ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินเซ่อน้ำเสียงส่อแววอ่อนล้าเล็กน้อยหญิงสาวไม่มีความมั่นใจเหมือนอย่างที่แล้วมา ความจริงจนถึงตอนนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเลย การปกครองต้าโจวพวกเราและคนมีความสามารถทุกคนในราชสำนักต้องร่วมแรงร่วมใจค่อยๆเสาะหาวิธีที่เหมาะสมที่สุดต่อไปตามกาลเวลาที่เคลื่อนผ่าน ทว่าพี่มั่นใจว่าการสร้างสำนักศึกษาให้บุรุษและสตรีคือสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อต้าโจวมีคนมีความสามารถมากพอ หนึ่งในพวกเขาต้องสามารถนำบทเรียนในอดีตมาปรับเปลี่ยนและแก้ไขให้เหมาะสมกับต้าโจวในตอนนี้ได้แน่ พวกเขาต้องรู้ว่าต้าโจวควรปรับเปลี่ยนเช่นไรคนมีความสามารถเหล่านี้จะทำให้ต้าโจวเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างรวดเร็วสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นไปชิงเหยียนจึงเตือนตัวเองและมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่กล้าประมาทแม้เพียงก้าวเดียว ท่านปู่และท่านพ่อเคยสั่งสอนทายาททุกคนของตระกูลไปว่าพวกนางต้องปกป้องคุ้มครองชาวบ้านแถบชายแดนเมื่อปกป้องแล้วห้ามถอยหนีเด็ดขาดไม่ใช่เพียงเพราะพวกนางต้องปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ให้ได้ทว่าเป็นเพราะชาวบ้านนับแสนลอยบูดาดานั่งของพวกนางหากพวกนางถอยหนีชาวบ้านเหล่านั้นจะไม่มีคนปกป้อง บัดนี้ด้านหลังของไปชิงเหยียนคือคนแคว้นต้าโจวทั้งแคว้น หญิงสาวจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด ไปชิงเหยียนไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากเท่าที่นางแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นนางกลัวว่าจะทำให้ท่านปู่ท่านพ่อน้องชายและน้องสาวของนางผิดหวัง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 978 มอบให้ตามตกลง ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินเซ่อพลางยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยจากนั้นกล่าวเสียงเบาหนทางยังอีกยาวไกล พวกเราต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เสี่ยวชีจะจดจำถ้อยคำของพี่หญิงใหญ่ไว้เจ้ากะทุกคนต้องแสวงหาหนทางที่จะทำให้แคว้นเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน นี่คือหน้าที่ของทุกคนในแคว้นไปจินเซ่อโค้งกายคำนับไปชิงเหยียน เมื่อเห็นไปชิงเหยียนพยักหน้าไปจินเซ่อจึงดันถ้วยน้ำชาไปให้พี่สาวแล้วกล่าวขึ้นเบาๆพี่หญิงใหญ่ดื่มน้ำชาแล้วพักผ่อนสักนิดเถิดเจ้ากะ พรุ่งนี้เมื่อจัดการเรื่องในจวนไปเสร็จพี่ชุนเถาและถงหมัวมัวจะเข้าวังมาดูแลพี่หญิงใหญ่แล้วเจ้าค่ะ ไปจินเซ่อฉลาดเกินวัย ดังนั้นไปชิงเหยียนจึงไม่คิดปิดบังคำกล่าวใดกับน้องสาวคนนี้เมื่อเห็นแววตาที่หนักแน่นของน้องสาวไปชิงเหยียนเอื้อมมือไปลูบศีรษะของนางอย่างภาคภูมิใจจากนั้นรับถ้วยชามา ฝ่าบาท เหยียนอ๋องแห่งซีเหลียงขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เว่ยจงก้าวเข้าไปรายงานเสียงเบา นี่มันยามใดแล้วเหยียนอ๋องบอกหรือไม่ว่ามีเรื่องสำคัญอันใดไปจินเซ่อขมวดคิ้วถาม ตั้งแต่ที่พี่หญิงใหญ่ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีพี่หญิงใหญ่ยุ่งกว่าเมื่อก่อนมากยุ่งจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหาร ไปชิงเหยียนที่ถือถ้วยชาไว้ในมือยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยดูเหมือนว่าหลี่จือเจียจะเริ่มร้อนใจแล้ว บอกเหยียนอ๋องว่าวันนี้ดึกมากแล้ว เราจะพบเขาวันพรุ่งนี้หลังจากว่าราชการตอนเช้าเสร็จไปชิงเหยียนก้มหน้าเป่าถ้วยชาร้อนในมือ พะยะค่ะเว่ยจงรับคำแล้วเดินออกจากตำหนักไปอย่างนอบน้อม ไปชิงเหยียนก้มหน้ามองใบชาที่ลอยอยู่เหนือน้ำชาพรุ่งนี้พบหน้าหลี่จือเจีย นางสามารถถือโอกาสนี้พบหน้าอาหวีได้เช่นเดียวกัน หลงตีและซีเหลียงล้วนต้องการผูกมิตรกับต้าโจในเมื่อยังไม่ได้ตกลงทำสัญญากันอย่างเป็นทางการเมื่อเหยียนอ๋องหลี่จือเจียแห่งซีเหลียงเข้าพบจักรพรรดินีแห่งต้าโจอ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีก็ย่อมสิทธิพบหน้าจักรพรรดินีแห่งต้าโจเช่นเดียวกัน ไปชิงเหยียนปิดฝาถ้วยน้ำชาพลางกำถ้วยน้ำชาแน่นหญิงสาวตัดสินใจให้คนส่งสารไปให้อาหวีให้เขามาพบนางหลังจากที่หลี่จือเจียพบนางเสร็จ ทางที่ดีควรเลือกเวลาที่ท่านแม่อยู่ด้วย เดี๋ยวก่อนไปชิงเหยียนหันไปทางเว่ยจงให้เหยียนออกมาพบข้าหลังจากที่ข้าว่าราชการเสร็จทันที ข้าจะพบเขาก่อนที่จะไปทานอาหารกับท่านแม่ พะยะค่ะเว่ยจงรับคำ เมื่อแพร่ข่าวนี้ออกไปอาหวีจะได้รู้ว่าเมื่อนางพบหลี่จือเจียเสร็จ นางจะไปทานอาหารกับท่านแม่ต่อหากเขามาในเวลานั้นเขาจะได้พบท่านแม่ด้วย อาหวีต้องมาอย่างแน่นอน ไปชิงเหยียนให้หลี่จือเจียมาพบหลังจากว่าราชการเสร็จในวันพรุ่งนี้หลี่จือเจียไม่กล้ารอช้าแม้แต่น้อยเขามารอพบหญิงสาวที่หน้าห้องหนังสือตั้งแต่เช้าตรู่พร้อมกับนำนกแก้วยักษ์ย้ายสีสันสดใสตัวนั้นมาด้วย หลี่จือเจียถูกจับได้ว่ายืมมือของไปสุยอ๋องลอบสังหารไปชิงเหยียนในวันราชาภิเษกเขากำลังหวาดกลัวจึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนกแก้วที่นำมาเป็นของขวัญให้หญิงสาววันนี้มาพบไปชิงเหยียนเขาจึงตั้งใจนำนกแก้วมามอบให้นางด้วยถือเป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งในการมาขอเข้าพบหญิงสาว ไม่นานเว่ยจงก็เดินออกมาจากห้องหนังสือจากนั้นทำความเคารพหลี่จือเจียยิ้มยิ้ม ฝ่าบาทเชิญเหยียนอ๋องเข้าไปด้านในพะยะค่ะ หลี่จือเจียพยักหน้าขอบคุณ จากนั้นยัดถุงเงินหนักอึ้งถุงหนึ่งให้เว่ยจงกล่าวว่าเป็นค่าน้ำชาจากนั้นจึงเดินตามหลังเว่ยจงเข้าไปด้านใน เมื่อเห็นไปชิงเหยียนนั่งอยู่บนเก้าอี้หลี่จือเจียจึงรีบก้าวเข้าไปทำความเคารพจากนั้นให้เขานำนกแก้วเข้ามาพลางกล่าวขึ้นเดิมทีตั้งใจจะมอบนกแก้วตัวนี้ให้ฝ่าบาทอตั้งแต่วันราชาภิเษกทว่าคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องไปสุยอ๋องขึ้นก่อนกระหม่อมรู้สึกหวาดกลัวจึงลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนเพิ่งเคยเห็นแก้วขนาดยักษ์ที่มีสีสันสวยงามเช่นนี้ลำตัวสีน้ำเงินมีขนสีเหลืองขึ้นแทรกถึงแม้อยู่ภายในตำหนักก็ยังเห็นสีสันสดใสของลำตัวอย่างชัดเจนเป็นของล้ำค่าหายากมากจริงๆนกแก้วยักษ์ที่อยู่ในกรงขนาดใหญ่ที่ต้องใช้แรงคนถึงสองคนแบกเข้ามาในตำหนักเกาะขอนไม้พลางกระพือปีกอย่างแรงเมื่อกรงถูกวางลงบนพื้นนกแก้วยักษ์ย้ายมองเห็นหลี่จือเจียมันจึงเก็บปีกของตัวเองลงจากนั้นส่งเสียงร้องในลำคอเบาๆ หลี่จือเจียเห็นไปชิงเหยียนจ้องไปที่ขนสะอาดสีสันสดใสของนกแก้วยักษ์ย้ายจึงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มฝ่าบาททรงลองให้เว่ยจงให้อาหารนกตัวนี้ดูสิพะยะค่ะ จะมีเรื่องประหลาดใจเกิดขึ้นพะยะค่ะ เมื่อเว่ยจงเห็นไปชิงเหยียนพยักหน้าจึงหยิบเมล็ดแตงเดินไปหยุดอยู่หน้ากรงนกจากนั้นยื่นเมล็ดแตงให้นกแก้วหนึ่งเมล็ดนกแก้วชูคอยาวพลางส่งเสียงร้องแหลมออกมาทันที จักรพรรดินีแห่งต้าจงดงงามที่สุดจักรพรรดินีแห่งต้าจงดงงามที่สุด แม้แต่เว่ยจงยังตกตะลึง เมื่อเห็นไปชิงเหยียนตกตะลึงไปเล็กน้อยหลี่จือเจียจึงกล่าวต่อรบกวนเว่ยกงป้อนอาหารนกตัวนั้นอีกครั้ง เว่ยจงป้อนอาหารให้นกแก้วอีกครั้งเมื่อนกแก้วยักย้ายกินเสร็จจึงชุกยาวร้องเสียงแหลมออกมาอีกครั้ง จักรพรรดินีแห่งต้าโจวจงเจริญหมื่นปีจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจงเจริญหมื่นปีหลี่จือเจียมองดูนกแก้วยักษ์ที่ไม่ทำให้เขาเสียหน้านิ่งแวบหนึ่งจากนั้นหันไปทำความเคารพไปชิงเหยียน สัตว์ตัวนี้สามารถทำให้ฝ่าบาททรงสวนได้หวังว่าฝ่าบาทจะทรงรับไว้พะยะค่ะ ไปชิงเหยียนหันไปพยักหน้าให้เว่ยจงสื่อให้เขารับนกแก้วยักษ์ย้ายตัวนี้เอาไว้ ขอบใจเหยียนอ๋องมากเหยียนอ๋องเชิญนั่งหลี่จือเจียโค้งกายคำนับขอบคุณไปชิงเหยียนเมื่อนั่งลงบนที่นั่งเรียบร้อยจึงกล่าวต่อจำได้ว่ากระหม่อมพบฝ่าบาทครั้งแรกที่ด่านชิวซาน กระหม่อมเห็นฝ่าบาทขี่ม้ามาแต่ไกลด้วยท่าทีองอาจกระหม่อมยังนึกว่าฝ่าบาทคือเทพธิดาตอนนี้เมื่อนึกย้อนดูบางทีตอนนั้นสวรรค์อาจกำลังเตือนกระหม่อมว่าวันหน้าฝ่าบาทจะกลายเป็นเจ้าของแผ่นดินแห่งนี้พะยะค่ะ ไปชิงเหยียนมองไปทางหลี่จือเจียยิ้มยิ้ม เหยียนอ๋องคงไม่ได้มาที่นี่เพียงเพราะต้องการมอบนกแก้วยักษ์ย้ายให้เราและกล่าวสรรเสริญเราเท่านั้นใช่หรือไม่หลี่จือเจียลุกขึ้นคำนับอีกครั้งซีเหลียงยังอยากทำสัญญาผูกมิตรกับต้าโจวทว่ายังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดสักทีกระหม่อมจึงบังอาจมาทูลถามฝ่าบาทพะยะค่ะ กระหม่อมทราบดีว่าฝ่าบาททรงเสียพระทัยกับการกระทำที่อวินพั่วสิงทำต่อคุณชาย17ของตระกูลไปฝ่าบาททรงโกรธแค้นถือเป็นเรื่องสมควรแล้ว ความจริงอวินพั่วสิงก็เสียใจกับเรื่องนี้มากเหมือนกัน มิเช่นนั้นเขาคงไม่ส่งหลานชายของตัวเองมาชดใช้ให้คุณชาย17เช่นนี้ จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงของพวกเราคงไม่ยอมสละดินแดนให้ต้าโจวมากถึงเพียงนี้พะยะค่ะ ไปชิงเหยียนยกถ้วยชาขึ้นเป่าไอร้อนเบาๆจากนั้นก้มหน้าดื่มเล็กน้อยโดยไม่กล่าวสิ่งใดทั้งสิ้น หญิงสาวกำลังคิดอยู่ว่าจะลอบหยั่งเชิงหลี่จือเจียเรื่องฐานะของไปจินถงเช่นไรดีหลี่จือเจียเห็นดังนี้จึงขบกรามแน่นพลางกล่าวต่อซีเหลียงสามารถมอบให้ต้าโจวได้มากกว่าหลงตีต้าโจวจะได้เมือง20เมืองไปโดยไม่ต้องเปลืองแรงแม้แต่น้อย นี่เหมือนกับต้าโจวทำสงครามชนะโดยไม่ต้องทำศึกจริงแม้แต่น้อยพะยะค่ะ หลงตีมีม้าศึกซีเหลียงก็มีเช่นเดียวกันทว่าซีเหลียงต้องขอเวลาเตรียมม้าอีกสักพัก พวกเราไม่มีม้ามากมายขนาดนั้นในคราเดียวพะยะค่ะ ขอเพียงต้าโจยอมทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับซีเหลียงเมื่อสงครามสงบลงหลงตีมอบมาให้ต้าโจเท่าใดซีเหลียงจะมอบให้ตามนั้นเช่นเดียวกันพะยะค่ะ หลี่จือเจียกล่าวช้าๆสำหรับต้าโจวแล้วนี่คือการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ามากพะยะค่ะ ทว่าหลงตีสามารถมอบมาให้ต้าโจวได้ทันที ซีเหลียงให้สัญญากับต้าโจวว่าจะมอบมาให้หลังจากเสร็จสงครามนั่นเป็นเหมือนกระดาษเปล่าแผ่นเดียวเท่านั้นไปชิงเหยียนลูบถ้วยชาในมือหากซีเหลียงแพ้สงครามขึ้นมาเล่า นั่นเป็นเพียงแค่ลมปากไม่ใช่หรือต้าโจวต้องการเมืองของซีเหลียงก็จริงทว่าม้าศึกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับต้าโจวเหมือนกัน เมื่อมีม้าศึก ต้าโจวจะเป็นดั่งกองทัพดุดันกองทัพหลักของซีเหลียงถูกหลงตีขัดขวางต้าโจวสามารถยึดเมือง20เมืองของซีเหลียงได้อย่างง่ายดายเหยียนอ๋องไม่คิดเช่นนั้นหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ